เอ้ยขาจอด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 
อ๋อสวัสดีครับ ซื้อที่นอนเหรอครับ
ใช่ครับพี่ ผมขอไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยครับ ทางนี้เลยครับ นี่นะครับ
อันเท่าไหร่ครับพ่อค้า
อ๋อพันหนึ่งครับ
เอองั้นเอาไว้ก่อนดีกว่าครับ
เอ้าทำไมล่ะครับ พันหนึ่งนี่ถูกมากเลยนะครับ ผมใช้วัสดุอย่างดีเลยนะครับ
พันหนึ่งผมว่ามันแพงไปครับ ถ้าห้าร้อยผมก็ว่าจะซื้ออยู่ ขอโทษด้วยนะครับ
โอ้ย พันหนึ่งมันแพงตรงไหนวะเนี่ยฮะ เฮ้ย
เอ่อขอโทษนะครับ มาขายที่นอนหรือเปล่าครับ
อ๋อใช่ครับพี่ ที่นอนยัดไส้คุณภาพอย่างดีเลยครับ นุ่มสบาย
โอ้ดีเลยครับ ผมเพิ่งย้ายบ้านมาใหม่อะครับอยากได้ที่นอนสักอันหนึ่ง
งั้นเลือกเลยครับ นี่เลยครับ มีหลายอันเลย
ว่าแต่อันละเท่าไหร่อะครับ
พันหนึ่งครับ
เอ่อ พันหนึ่งเลยอะครับ อืม งั้น ไม่เป็นไรครับผมว่า มันแพงไปอะครับ
อ้าว
ขอโทษด้วยนะครับ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย มันแพงตรงไหนวะ พันหนึ่งเนี่ยนะ โอ้ย
ทำไมกลับมาเร็วจังพี่ ขายหมดแล้วเหรอ
ขายหมดบ้าเลยนะ ขายไม่ได้เลยสักชิ้นน่ะ
อ้าวทำไมล่ะ
ก็ลูกค้าดิ บอกว่ามันแพงไป แพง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 อะไรของมันก็ไม่รู้ โอ้ย
ลูกค้าสมัยนี้ก็แปลกเนาะ ชอบของถูกแต่ไม่มีคุณภาพ
ก็ใช่ดิ แล้วลูกค้านะ ยังมีหน้ามาถามอีกด้วย ว่าถ้าลดให้เหลือห้าร้อยเนี่ยจะซื้อ ใจคอนี่กะจะไม่ให้ได้กำไรเลยหรือไงวะ
หรือว่าเราจะลองลดเหลือห้าร้อยดีพี่
บ้าหรือเปล่ากี้ กี้ก็รู้นี่ว่าพี่ใช้วัสดุต้องแพงอ่ะ
งั้นพี่ก็ลองลดต้นทุนดูสิ
เออว่ะ จริงด้วย ในเมื่อลูกค้าเนี่ยชอบของราคาถูก งั้นเราก็เอาวัสดุถูกๆเนี่ยมาขายดีไหม พี่พี่พี่ สนใจที่นอนยัดไส้ไหมพี่วันนี้ผมลดราคาพิเศษเลยนะ
ลดราคาเหรอครับ
ใช่พี่ลดตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะ
โหลดตั้งครึ่งนึงงั้นเอาครับเอา
ด้านนี้เลยครับพี่ เอากี่อันดีครับพี่
อันเดียวก็พอครับ เอาอันนี้ก็ได้ครับ
โอเคครับได้เลยครับห้าร้อยบาทครับ ขอบคุณมากครับ งั้นเดี๋ยวผมเอาที่นอนลงให้นะครับ เรียบร้อยครับ ขายออกเร็วดีเหมือนกันนะเนี่ย ลูกงี้ทำแบบนี้ไปตั้งนานแล้ว
พี่คะ พี่ขายที่นอนเหรอคะ อันละเท่าไหร่คะเนี่ย
อ๋อใช่ครับอันละแค่ห้าร้อยบาทเองนะครับ
ห้าร้อยเองเหรอคะ งั้นฉันเอาอันนึงค่ะ
ได้เลยครับเอาวันไหนเลือกได้เลยนะ
เอ่อ เอาอันเนี้ยค่ะ
โอเคได้เลยครับสักครู่นะครับ
โอ้ย
ค่อยวางพี่
อ่ะปล่อยเลยปล่อยเลย
อ่ะ โอ้ย
เฮ้ย นี่มันที่นอนยัดไส้นี่นี่คุณไปซื้อมาเหรอ
ใช่ค่ะ
คุณไปซื้อมาทำไมนี่มันต้องแพง
แพงอะไรกันคุณ ถูกจะตายเนี่ย
ถูกบ้าเลยคุณ เมื่อวานผมไปถามเนี่ยราคาต้องพันหนึ่งดีนะผมเปลี่ยนใจไม่ซื้อมา
พันหนึ่งอะไรกันคุณ คนละเจ้าหรือเปล่าเนี่ย
คนละเจ้าเลยคุณลายนี้เลยที่ผมไปเจอมาเมื่อวานน่ะเจ้าเดียวกัน
เฮ้ย แต่ฉันซื้อมาห้าร้อยเองนะ
ฮะ ห้าร้อยเหรอ ทำไมมันถูกกว่าเมื่อวานตั้งครึ่งหนึ่ง
อ่ะ ได้ของถูกมา มันก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอคุณ
ก็จริงงั้นเดี๋ยว ผมต้องนอนหน่อยแล้วกัน โอ้ โห ทำไมมัน ทำไมมันแข็งแบบนี้วะเนี่ย
มัน
นี่ มันไม่ใช่ฟูกนี่หว่า
มันมันแข็งขนาดนั้นเลยเหรอคุณ
นั่นดิเหมือนมันไม่ใช่ฟูกเลยอ่ะ เดี๋ยวผมขอกดดูหน่อยนะ เฮ้ย ทำไมเสียงมันดังแบบเนี้ย เหมือนอะไรหักเลยอ่ะ
โห ลูกค้าเลือกใหญ่เลยอะ โชคดีเนี่ยที่กี้มาช่วยอะไม่งั้นพี่ว่าพี่ขายไม่ทันแน่
รู้แบบนี้นะพี่ เราน่าจะทำแบบนี้กันตั้งแต่แรกนะ
ชอบไหนเลือกได้เลยนะครับอย่าเลือกนานล่ะสินค้าหมดไม่รู้ด้วยนะ
ห้าร้อยเองจ้ะพี่ ซื้อไปเถอะคุ้มมากๆเลย
อย่าซื้อนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหยุดตรงนี้นะเว้ยทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย
เฮ้ย นี่ไงนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ
ทุกคนคะ ไอ้พ่อค้าคนนี้มันเป็นมิจฉาชีพ
นี่คุณพูดอะไรของคุณเนี่ยจะมากล่าวหากันนะ
พวกเราไม่ได้กล่าวหาคุณนะครับ ทุกคนครับ ไอ้ที่นอนเนี่ย เหยียบทีเดียวมันก็พังแล้ว ทุกคนครับ ไอ้หมอเนี่ย มันเอาแผ่นโฟมและลังกระดาษมายัดใส่ที่นอน แล้วมาหลอกขายพวกเราครับ
นี่มันแผ่นโฟมกับลังกระดาษนี่คุณ
นี่คุณถูกหลอกกันแหละ ถึงว่าทำไมมันขายถูกนัก
อืมไอ้พวกมิจฉาชีพ หลอกกันงี้ได้ไงวะ
ยอมไม่ได้ อย่างนี้เราต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เอ่อ ขออนุญาตนะครับ ไม่ทราบว่ามีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าครับ
เออมาก็ดีแล้วค่ะคุณตำรวจ คือว่าสองคนนี้ค่ะ มาทำลายข้าวของทำมาหากินของพวกเรา จับไปเลยค่ะคุณตำรวจ
ไม่ใช่นะครับคุณตำรวจ
จะไม่ใช่ได้ไงทุกคนในนี้เขาก็เห็นกันหมดอะ
นี่พวกคุณสองคน ทำลายทรัพย์สินของผู้อื่นเหรอครับ
ไม่ใช่นะคะคุณตำรวจที่พวกเราสองคนทำแบบเนี้ยก็เพราะว่าอยากจะฉีกหน้ากากพ่อค้าจอมลวงโลกคนนี้ต่างหาก ถ้าคุณตำรวจไม่เชื่อเนี่ยก็ลองผ่าที่นอนยัดไส้นี้ดูเลยค่ะ
เฮ้ย ไม่ได้นะครับอันนี้มันของซื้อของขายอะจะมาผ่าแบบนี้ได้ไงอะ
ไอ้พ่อค้าคนนี้ครับ มันเอาลังกระดาษแล้วก็ลังโฟม มายัดที่นอนหลอกขายพวกเราครับ พวกเราเนี่ยแค่ไม่อยากให้คนอื่นเนี่ยโดนหลอกพวกเราเท่านั้นเองครับ ไม่ต้องห่วงครับ ถ้าผ่าแล้วไม่เจอเนี่ย ผมจะรับผิดชอบทั้งหมด แต่ถ้าเจอเนี่ย คุณจะต้องคืนเงินให้ผมทั้งหมด และลูกค้าที่คุณหลอกมาทั้งหมดเนี่ย คืนให้ครบด้วยนะครับ
โอเคครับ งั้นผมขออนุญาตตรวจสอบนะครับ
เฮ้ย
นี่มันโฟมกับลังกระดาษทั้งนั้นเลยนี่ครับ อ้าว
เฮ้ยคุณตำรวจคะไปนู่นแล้วค่ะ
เฮ้ย หยุดนะเว้ย
หยุดก็โง่ดิวะ
เฮ้ย หยุดนะเว้ย
เฮ้ยหยุดนะเว้ยหยุดนะเว้ย
หยุด เฮ้ย
เฮ้ยหยุดนะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหน เฮ้ยไป
หนีไปไหนพวกมิจฉาชีพ
เฮ้ย
ไปนะ
ไปไปด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หยุดนะเว้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยปล่อยด้วยเฮ้ยปล่อย
ปล่อยเลยวะ นี่ทำผิดแล้วแกคิดจะลอยนวลไปได้เหรอ
โถ่ใช่ลูกค้ามันไม่ชอบของถูกอ่ะฉันไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้หรอก
มันไม่เกี่ยวหรอกว่าจะถูกหรือแพงลูกค้าทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะซื้อสินค้าในราคาและคุณภาพที่สบายใจการที่คุณเป็นคนขายเนี่ยแล้วนำสินค้าที่คุณภาพห่วยๆแบบนี้มาหลอกมันไม่ใช่
การหลอกลวงผู้อื่นน่ะ ไม่ทำให้ใครเจริญหรอกนะ ไปโรงพักไป
ไม่ผมไม่ไปเฮ้ยไป
ปล่อยฉันนะฉันยังไม่อยากติดคุก
เฮ้ย
อืม
ไป
อืมถ้าพวกคุณทำงานสุจริตตั้งแต่แรกอ่ะก็คงไม่มาโดนจับแบบนี้หรอกครับ ไปไปครับ ไป
เฮ้ย
ไป
บิว นี่ลูกใครอ่ะ อ๋อ นี่อย่าบอกนะว่าที่คุณอยากแต่งงานกับผมเร็วๆเนี่ยก็เพราะว่าคุณอยากให้ผมรับผิดชอบเป็นพ่อของเด็กคนนี้ใช่ไหม
เบ คุณใจเย็นก่อนสิคะ
ผมไม่ใจเย็นอะไรทั้งนั้นอ่ะคุณมันโกหกคุณมันตอแหลผมว่าเราไม่เหมาะสมกันเราเลิกกันเถอะ
ได้ยินชัดแล้วใช่ไหม เขาไม่ได้รักเธอเพราะว่าเขารักฉัน
เสียใจด้วยนะบิว เอาเป็นว่า วันนี้เนี่ยผมจะแต่งงาน แต่เจ้าสาวของผมเนี่ยมันไม่ใช่คุณ ผมจะแต่งงานกับกี้เพราะว่ากี้เนี่ยเขาเหมาะสมกับผมที่สุดแล้ว
แล้วพี่ผ่านมานึกว่าฉันไม่รู้เหรอว่าคุณกับกี้แอบกินกันอะ แล้วคุณไม่อยากรู้เหรอเบว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของใคร โอ้โอ้
ผมคิดถึงคุณมากเลยอ่ะคุณรู้ไหมว่าผมไม่อยากไปทำงานเลยอ่ะแถมยังต้องไปต่างจังหวัดอีกอ่ะ
แหม เข้าบ้านกันก่อนไหมล่ะมากอดกันตรงเนี้ยเดี๋ยวคนอื่นก็เห็นหมดหรอก
บิวนั่นใครอ่ะ
ลืมแนะนำเลยค่ะนี่กี้เพื่อนบิวเองเขาจะมาอยู่บ้านเราสักพักนะคะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
เข้าบ้านกันดีกว่าค่ะ
ครับ โอ้ น่ากินจริงเลยอ่ะ
ทานเยอะๆนะคะ
ครับ นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ เอ้ย ใครมา
อาจจะเป็นพวกมิจฉาชีพก็ได้นะ แกไม่ต้องไปสนใจหรอก
ไม่หรอกมั้งแก แกกินกันไปก่อนเลยนะ เดี๋ยวฉันออกไปดูเอง
งั้นเดี๋ยวฉันไปช่วยบิวดูดีกว่า เดี๋ยวฉันมานะคะ
สวัสดีครับ ผมเป็นสามีของกี้นะครับ ผมฝากนี้ให้กี้หน่อยได้ไหมครับ
ใครใช้แกมาที่นี่กลับไป บิวเข้าบ้าน
เอ้ย กี้ เอ้า โอ้ย กี้ นั่นมันสามีเธอนะ
แล้วแกไม่เห็นเหรอสารรูปมันอะทั้งเหม็นทั้งจนใครจะไปเอาวะ
แต่นั่นลูกเธอนะ ถ้าเธอไม่รักสามีก็รักลูกบ้างดิ
บิวแกไม่แหกตาดูอะว่ามันผิดปกติเว้ยฉันไม่อยากตกนรกเลี้ยงเด็กออดออดแอดแอดป่วยทั้งชีวิตแบบนี้หรอกนะแล้วแกไม่ต้องไปคุยกับมันแล้วเข้าใจไหม
เฮ้ย เฮ้ย
พอผมไม่ได้ไปต่างจังหวัดแทนที่เราจะอยู่ด้วยกันคุณกลับต้องไปต่างจังหวัดอะ เซ็งเลยอะ
ฉันไปแค่ไม่กี่วันเองค่ะ ถ้าคุณเหงาเนี่ย คุณก็คุยกับกี้ได้นะคะ
เอ้า ตกลงคุณให้กี้อยู่ที่นี่เหรอครับ
คือเขาเพิ่งเลิกกับสามีอะค่ะ ไม่มีที่ไป ฉันก็เลยให้เขามาอยู่ที่นี่ตั้งสติก่อน ฉันไปก่อนนะคะ
เออคือผมลืมโทรศัพท์ไว้ข้างในอ่ะคือผมต้องเข้าไปเอานะเออคุณก็ขับรถดีๆนะครับถ้าถึงแล้วเนี่ยโทรบอกผมด้วย
คุณครับ
ทางสะดวกแล้ว อะไรของคุณเนี่ย
คุณดูนั่นสิ ฉันว่าบิวอ่ะมีผู้ชายมาจีบด้วยนะน่ะ
หืม ไอ้สารเลว
นะครับ
เออ
ครับ
คือวันนี้ฉันรับไม่ได้นะคะ เพราะว่าฉันจะไปต่างจังหวัดอะค่ะ
เออ คือ
ไอ้เลว
คุณอ่านซะนะครับ
จนไม่เจียมยังมาจีบแฟนกูอีกรีบไสหัวไปเลยนะก่อนที่กูจะกระทืบมึงให้จมดิน ไป บิว ผมว่าคุณรีบไปดีกว่านะก่อนที่สารเลวนั้นมันจะกลับมาอีก
เออ ค่ะค่ะ ฉันไปก่อนนะคะ
เอาเป็นว่าระหว่างที่บิวเขาไม่อยู่เนี่ย ผมจะมาอยู่กับคุณทุกวันเลยโอเคไหม
โอเคค่ะ
นางกากี คิดจะแย่งผัวเพื่อนเหรอ
ให้ฉันดูบ้าง
อ๋อ คุณ ผมก็นึกว่า คุณปากระดาษนั้นทิ้งไปซะอีกครับ
โชคดีนะคะ ที่ฉันไม่ทิ้งมันไปซะก่อน
พอดีเมียของผมสวมเขาคุณมาระยะหนึ่งแล้วครับ ผมก็เลยอยากให้คุณ มาดูด้วยตาตัวเอง
แค่เจ็ดวันเองนะคะที่กี้มาอยู่กับฉันอะ เขาแอบกินกันแล้วเหรอ
แล้ว คุณเอาไงต่อครับ
ฉันจะเลื่อนงานแต่งงานให้เร็วขึ้นค่ะ
ฮะ ทั้งๆที่เขานอกใจคุณงั้นเหรอครับ
ฉันไม่ได้ใจดีขนาดนั้นหรอกค่ะ ใครที่มันทำฉันเจ็บ มันต้องเจ็บกว่า ในเมื่อพวกแกอยากกินกันนักเนี่ยก็เชิญคบหากันได้ตามสบายนะอ๋อแต่อาจจะลำบากหน่อยนะเพราะว่าพวกแกทั้งคู่เนี่ยมันก็จนด้วยกันทั้งคู่อะ
เนี่ยพูดบ้าอะไรของแกเบเหรอจน เบเขาหน้าที่การงานดีจะตายแถมเงินเดือนตั้งเป็นแสน
<laughs> ทุกวันเนี้ยที่เบได้ดิบได้ดีก็เพราะว่าฉัน support ต่างหากแต่ตอนนี้เราเลิกกันแล้วอ่ะเขาก็ต้องหางานใหม่ แต่จะหาได้หรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> ส่วนเธอน่ะก็มีทั้งลูกมีทั้งผัวแล้ว อีกอย่าง ก็จนด้วย
อ่ะกี้ นี่คุณไม่ได้รวยเป็นร้อยล้านพันล้านเหรอ โถ่ยหนึ่งบ้า บิว ผมว่าเรามาแต่งงานกันเหมือนเดิมดีกว่านะคือ คือ คุณอย่าไล่ผมออกจากหน้าที่การงานเลยนะเอาเป็นว่าผมไม่เคยรักมันเลย <laughs> คือเดี๋ยวผมจะไล่มันออกจากบ้านมันจะได้ไม่ต้องมายุ่งข้องเกี่ยวอะไรกับบ้านเราอีกโอเคไหม
เสียใจด้วยนะคะเบตำแหน่งงานของคุณเนี่ย ฉันยกให้อุ้ยแฟนเก่าของกี้ทำแล้วค่ะอีกหน่อยเนี่ย อุ้ยเขาก็จะรวยส่วนคุณเนี่ย ก็จนกรอบเหมือนเธอนะกี้ เออ ดูดูไปอ่ะพวกเธอก็เหมาะสมดีนะเหมือนผีเน่ากับโลงผุไง ไปกันเถอะค่ะอย่าเสียเวลาอยู่ตรงนี้เลย
บิว บิวบิว
อย่ามาจับ
บิว บิวเดี๋ยวก่อนสิบิว ไม่ใช่ไงครับทุกคน
เบพูดอย่างนี้หมายความว่าไง
บิวกลับมาก่อนดิ
เบพูดอย่างนี้หมายความว่าไง
คุณไปไกลเลยไม่ต้องมายุ่งกับผมไปไหนก็ไปเลยบิว
เบ
บิวกลับมาก่อนดิบิว แล้วทุกคนครับเอ้ยทุกคนครับอย่าเพิ่งไปครับ
เบ
คุณหยุดพูดแล้วคุณจะไปไหนก็ไปเลยผมรำคาญคุณแล้ว
พูดอย่างนี้ได้ยังไงอะฮะ
ก็มันเป็นเพราะคุณนะเรื่องแบบนี้มันถึงเกิดขึ้นเป็นเพราะคุณ
แล้วแกบอกว่ารักฉันทำไม